จากนี้มืด
อย่าเพิ่ง เราไปขึ้นไปใหม่ไปใหม่
ถ่ายแล้วถ่ายแต่เมื่อกี้
ขึ้นไปใหม่ลูกขึ้นไป เรือขึ้นไปใหม่ เรือขึ้นไปใหม่
ขึ้นทางนี้สิคะ
ขึ้นไปบันไดสิลูก ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ให้น้องขึ้นก่อน ทีละคนเลยนะน้องโดดก่อนให้พี่ปอนโดดก่อนพี่ปอนโดดก่อนแล้วมานี้ โดดมาคนนี้พี่ปอนโดดอย่างนี้เลยนะถ่ายคลิปอยู่ พี่ปอนโดดอย่างนี้
อ่ะ อ่ะคนโตก่อนเรียงแถวคนโตใครโตสุดไปก่อน
อ่าไปสิปอนไปเลย
อ่าวิวล้อกันสิลูกสุดท้าย
เรือไปยืนรอก่อนนะเดี๋ยวไม่โดดลูก
อ่าต่อไปปอ
รอมา ปอนถอยสิโดดไปแล้วก็รีบหนีออกมาสิ อ่าเร็ว
ต่อไปยูวิว
อืม
ขาสั้นเนาะ อ่ะบ๊ายบายกันหน่อย